การลสีกินหอดเพื่อนเนอค่ะเด้อหมูวานไม่ได้ขึ้นไดสุดคิดถึงเพื่อนการเลสุดคือการเปิดค่าการโมหนหามหามิมูมาเหมือนนี่เหมือนนี่ให้ให้มันหมานี่ฝังเด้อบอกเจ้าของ <laughs> บอกตัวเองคะ่ะเพื่อนให้ปังปัง <laughs> เอาดอกไม้มาฝากทุกคนเอาดอกไม้มาฝากทุกคนจะได้สดชื่นใจนะคะ <laughs> <ś led> เดี๋ยวนี้แม่หน่อยไปวนกันว่าเสียงเสียงมันเพิ่มเสียงหรือยังอ้าวสวัสดีค่ะกอ้ยคิดถึงคิดถึงเหมือนเดิมก <ś led> อ้ยพี่ฮอก็ขืนไล่ไหมเออเมื่อนี้ละ่ะ <ś led> สวัสดีค่ะคุณครูอ้อยคนสวยของพี่สวัสดีนะคะขอบคุณในไลายเด้อค่ะที่มส่วนกำลังแก่พี่เนยมเ่สาพี่บ่ได้ขืนไล่มาสามมือแล้ววมือนี้ก็เลยขึ้นไล่คิดหอดมูอื ขอบคุณนะคะทุกคนขอบคุณนะคะทุกคนขอบคุณที่มาส่งกําลังใจคุณยายคุณยายไม่ได้ไลฟ์นานแล้วอีกอย่างหนึ่งก็ไม่ค่อยสบายแล้วก็งานทางานไม่ค่อยช่วงนี้งานหลายงานเข้ามาหลายช่วงนี้ก็เลิหาเวลาไลฟ์สดยากอ้าวนายใจดีจ้าเอสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ,คะพ่อคุณเกิดขอบคุณนะคะที่มาส่งกําลังใจคุณยายไม่ค่อยได้ไลฟ์สดด่วนแล้วพอ่อ อ้าวสารยาเลิฟสามสวัสดีค่ะสารยาสวัสดีเดนะ้อค่ะกินหอดเด้อจ in ้าสารยาหมู่วันมาเห็นสารยาขืนแลกินหอวมืดมือหมู่วันนี้ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเดี๋ยวยายหน่อยใส่ประแจให้อ่าเดี๋ยวยายหน่อยใส่ประแจให้ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะนายใจดีขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่มาสูงกําลังใจมาส่งพลังใจพลังบวกให้กัน บ่ได้ขืนไรลไม่ได้ไ่ได้ขืนไหลกับกินหอดมูนั่งสี่ละล่าสุดพอได้เปิดค่าการมองเห็นขอบคุณในหลายเด้อค่ะอขวยก็บอกว่าสวัสดีค่ะทุกคนสารยามักตลกบอกว่าแบมมาให้กำลังใจจ้าขอบคุณนะคะสารยาคนสวยของพี่ขอบคุณนะคะนายใจดีขอบคุณเล่หลายเด้พอพ่อขอให้ปังๆเด้อค่ะเด้อขอให้ปังๆขอให้ ขอขอให้อะไรนะวิวปูดปาดตปูดปาดตขึ้นสูงทะลุฟ้าเลย <c oughs> ขอให้ผลประกอบการทุกอย่างขอให้สำเร็จทุกอย่างให้ได้หลายๆมันหมานเดอ้อมันหมานเนอะกัวอ้อยก็ขอให้ประสบผลสําเร็จในเร็ววัยนะครับกูวอ้อยขอบคุณนะคะที่มาส่งกําลังใจคุณยายขอบคุณหลายๆได้คิดหอดมูแหม่ <c oughs> สาวสูชาวเหนืเริบสามขอบคุณค่ปปปสสะปังๆเด้อสาวสูล้วปังๆงี่งี้ปังๆเดอ้อ <c oughs> ให้ได้เยอะผลประกอบกันว่าเป็นยังหรอกเขามีหุ้นส่วนจํากัดกันยูสาวสู <c oughs> บ่มีปัญหา <c oughs> ยังไม่ถึงป .2 ครึ่งเลยพี่หน่อยโอ้สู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 ้หัวอ้อยต้องสู้อ่ะควบอดทนค่ะสู้พร้อมกับควบอดทนสารยาก็ส่งสติกเกอร์กอดรูปหวัวใจเดี๋ยวอะไรนะอันพ่ออา้าวนายเจดีสาวสูไอศยส,สาวสูไอย,ยูพี่ อะไรนะพ่อบุญเกิดคนเิพ่อแม่อะไรนะสติกเกอร์รูปหัวใจตาตัวตัวกอดๆแสนจะอบอุ่นนะแม่ดีจจไอ้สีนายจะดีสาวสูไอสี่ยุพี่โอ้ยปวดร้องปวดพวกมัวนักแต่ง